เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Assoluto Racing ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับรถฟรีนะครับ เป็นรถ Nissan Silvia S15 นะครับ ก็วิธีการรับนะครับ ให้เรามาตรงคำว่าฟรีนี้ครับ แล้วก็ให้เราดูโฆษณาไปเรื่อยๆนะครับ ก็พอเราดูโฆษณาจบนะครับ ก็มันจะบอกว่าให้เราดูกี่รอบครับ ดู 10 รอบก็ได้ CR ครับ ดูอีก 15 ก็ได้เป็นเหรียญ ดูอีก 20 ได้สี อีก 10 รอบได้ CR แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะได้รถเป็น Silvia S15 AR Edition นะครับ ก็ผมขอไม่ดูจนจบนะครับ เพราะว่า ID หลักผมมีแล้ว อันนี้ผมมาบอกแนวทางการรับรถเฉยๆว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ